สวัสดีครับ ผมนายวุฒิชัย มาตุลา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปี 6/1 เลขที่ 4 โรงเรียนพันชงพิทยาคม วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องพระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี คอซิมบี้ ณ ระนอง พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี คอซิมบี้ ณ ระนอง เป็นข้าราชการชาวไทย ระหว่างเป็นเจ้าเมืองตรัง ได้พัฒนาเมืองให้เจริญก้าวหน้าจนกลายเป็นเมืองแห่งเกษตรกรรม จึงได้เลื่อนตำแหน่งเป็นสมุหเทศาภิบาลสำเร็จราชการมณฑลภูเก็ต และเป็นผู้ได้รับพระราชทานนาม ณ ระนอง คอซิมบี้ ณ ระนอง เกิดจังหวัดระนอง เมื่อวันพุธเดือน 5 ปีมะเส็ง ตรงกับเดือนเมษายน พ.ศ. 2400 เป็นบุตรคนสุดท้องของพระยาดำรงสุจิตมหิศรภักดี คอซูเจียง ณ ระนอง ซึ่งเป็นชาวจีนฮกเกี้ยนที่อพยพมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 และนางกิม ณ ระนอง ชื่อซิมบี้ เป็นภาษาฮกเกี้ยน แปลว่าผู้มีจิตใจดีงาม เมื่ออายุได้ 9 ปี ได้ติดตามบิดากลับไปประเทศจีน และอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 2 ปี ทำให้เรียนรู้สิ่งต่างๆ และได้ดูแลกิจการ ทั้งๆ ที่มิได้เรียนหนังสือ มีความรู้เพียงแค่ลงลายมือชื่อตนได้เท่านั้น แต่มีความสามารถพูดได้ถึง 9 ภาษา บิดาจึงหวังให้สืบทอดกิจการค้าแทนตน มิได้ประสงค์ให้เป็นข้าราชการเลย บิดาถึงแก่กรรมขณะที่คอซิมบี้อายุได้ 25 ปี พระยารัตนเศรษฐี ผู้เป็นพี่ชาย ต่อมามีบรรดาศักดิ์เป็นพระยาดำรงสุจิตมหิศรภักดี สมุหเทศาภิบาลมณฑลชุมพร ได้รับนำเข้าราชการเป็นครั้งแรก โดยเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็น หลวงบริรักษ์โลหวิสัย ตำแหน่งผู้ช่วยราชการทางการเมือง ต่อมาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการเมืองกระบี่ บรรดาศักดิ์อัสดงคตทิศรักษา แล้วได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ทั้งนี้เนื่องจากราษฎรชาวตรังได้ยื่นฎีกาถวายความว่า เจ้าเมืองตรังคนก่อน พระยาตรังคภูมิภาบาล เอี่ยม ณ นคร กดขี่ข่มเหงประชาราษฎร ทั้งที่สภาพเศรษฐกิจไม่ดี เมื่อได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองตรัง ได้พัฒนาและปรับปรุงสภาพหลายอย่างในเมืองตรังให้เจริญรุ่งเรืองหลายอย่าง ด้วยกุศโลบายส่วนตัวที่แยบยล เช่น การตัดถนนที่ไม่มีผู้ใดเหมือน รวมทั้งส่งเสริมให้ชาวบ้านให้ทำเกษตรกร เช่น ให้เลี้ยงไก่ โดยบอกว่าเจ้าเมืองต้องการไข่ไก่ ให้เอากาฝากออกจากต้นไม้ โดยบอกว่าเจ้าเมืองตรังจะเอาไปทำยา ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกกาแฟและยางพารา ซึ่งกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญในปัจจุบัน ในด้านการรักษาความสงบเรียบร้อย ได้จัดตั้งกองโพลิสภูธรขึ้น แล้วซื้อเรือกลไฟไว้เป็นพาหนะตรวจสอบลาดตระเวน บังคับให้ทุกบ้านเรือนมีเกราะตีเตือนไว้หน้าบ้าน หากบ้านใดได้ยินเสียงเกราะแล้วไม่ตีรับจะมีโทษ พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี มีวิธีการบริหารปกครองแบบไม่เหมือนใคร โดยใช้หลักเมตตาเหมือนพ่อมีต่อลูก เช่น ผู้ใดที่ไม่ปฏิบัติตามนโยบายก็จะถูกลงโทษอย่างหนัก แต่การลงโทษนั้นให้เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่คนผู้นั้น เช่น การให้ไปทำนา เป็นต้น ชาวบ้านถือมีดพร้าผ่านมาก็จะขอดู ถ้าพบว่าขึ้นสนิมก็จะดุกล่าวเตือน พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ทรงดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองตรังนาน 11 ปี ในปี พ.ศ. 2444 ได้รับพระราชกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นสมุหเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ต รับผิดชอบดูแลหัวเมืองตะวันตกตั้งแต่ภูเก็ต ตรัง กระบี่ พังงา ตะกั่วป่า ระนอง และสตูล มีผลงานเป็นที่เลื่องลือไปถึงหัวเมืองมลายูและปีนัง จนถึงสมัยรัชกาลที่ 6 ได้ทรงแต่งตั้งให้เป็นองคมนตรี แต่พระยารัษฎานุประดิษฐ์ได้ปฏิเสธไป จึงได้ทรงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงการเกษตราธิการ ซึ่งพระยารัษฎาก็ได้ปฏิเสธไปอีกโดยขอเป็นเพียงสมุหเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ตเช่นเดิม จากนั้นจึงได้พระราชกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานสายสะพายช้างเผือกชั้นที่หนึ่ง และทรงถือว่าพระยารัชดาเป็นพระสหาย สามารถห้อยกระบี่เข้าเฝ้า โดยมีพระบรมราชานุญาตพิเศษ พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ถึงแก่อนิลกรรมเมื่อวันที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2456 ณ บ้านจักรพงษ์ปีนัง ด้วยสาเหตุเจ็บป่วยจากอาการถูกคนสนิทยิง พร้อมกับพระสกลสถานพิทักษ์ คออยู่เกียรติ ณ ระนอง หลานชายที่เทียบท่าเรือกันตัง เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2456 สิริอายุได้ 56 ปี ก็จบแล้วนะครับกับเรื่องพระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี วันนี้ผมวุฒิชัย เผ่าตลับขอจบการนำเสนอ ขอบคุณครับ